เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ที่ห้องประชุมชั้น 15 อาคาร 90 ปี ราชภัฏเชียงใหม่ รองศาสตราจารย์ ดร.ชาตรี มณีโกศล อธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ให้เกียรติกล่าวต้อนรับ ศาสตราจารย์ ดร.วิษณุ มีอยู่ รองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หรือสกสว เปิดงาน RU Connect ครั้งที่ 1 สานพลังวิจัยไทยใช้งานจริง ภาคเหนือ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อนำเสนอแนวทางการเชื่อมโยงการทำงาน เพื่อขับเคลื่อนการนำ ผลวิจัยและนวัตกรรมไปใช้ในประโยชน์ให้บรรลุเป้าหมาย RSI for All โดยมีคณะผู้บริหารเครือข่ายมหาวิทยาลัยราชภัฏภาคเหนือ 8 แห่งได้แก่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย กำแพงเพชร นครสวรรค์ พิบูลสงคราม เพชรบูรณ์ ลำปาง และอุตรดิตถ์เข้าร่วมประชุม ความร่วมมือในครั้งนี้ รองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ และวิจัยนวัตกรรม ได้มอบนโยบายทิศทางการขับเคลื่อนระบบววน.พร้อมเปิดเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ด้านการขับเคลื่อนการนำผลงานวิจัยและนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์เพื่อการสร้างผลกระทบสูง ภายใต้กลุ่ม มหาวิทยาลัยราชภัฏรวมถึงการสรุปประเด็นหารือและแนวทางการดำเนินการต่อภายในงานมีการจัดนิทรรศการแลกเปลี่ยนตัวอย่างผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่มีศักยภาพสูงและแนวทางการขับเคลื่อนการใช้ประโยชน์จากผลงานวิจัยและนวัตกรรมเชิงเศรษฐกิจสังคม พื้นที่และนโยบายจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคเหนือ 8 แห่ง อาทิ เทคโนโลยีไมโครแคปซูลพร้อมใช้ยกระดับธุรกิจอาหารไทย ก้าวหน้าเตาชีวมวลแบบหล่อเทคโนโลยีพลังงานทางเลือกเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจชุมชนภาคเหนือ การพัฒนาผลิตภัณฑ์จากกลุ่มสมุนไพรไพรเพื่อเพิ่มโอกาสทางการค้าสมุนไพรไทยเป็นต้น จากนั้นท่านก็ได้ให้สัมภาษณ์แก่สื่อมวลชน ดังนี้เชิญรับฟังครับ
คือมันทำเงินให้เรา RU เชิงนโยบาย เรื่องหนึ่งผมยกเป็นตัวอย่างในเชิงนโยบายเรื่อง PM 2.5 ที่ไม่รู้ผมว่าราชภัฏก็มีส่วน involve กับ PM 2.5 ด้วยเนาะอย่างเงี้ยครับก็เป็นนโยบายจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้อันนี้คือการ RU เชิงนโยบาย เพราะฉะนั้นอาจารย์ท่านใดอาจจะไม่ได้เก่งในเชิงพาณิชย์ต้องเปลี่ยนกระบวนท่าเขามาทำเชิงนโยบาย แล้วก็มีเชิงสังคมแล้วก็ชุมชนและพื้นที่ ซึ่งผมเคยเห็นราชภัฏราชมงคลก็ลงพื้นที่โดยใช้งบของอบตของเราลงไปในการทำงานในสัดส่วนนั้นแต่คราวนี้เราต้องกลับมา revise ใหม่ ลงไปแล้วเกิด Impact ขนาดไหน เมื่อกี้เราอาจารย์หาเงินได้ใช้เงินเป็นและต้องเห็น Impact บางครั้ง Impact มันเห็นที่ชุมชนนั้นอย่างเดียวแต่ Impact บทเรียนตรงนั้นไม่ถูกถอดบทเรียนไปใช้ในชุมชนอื่นการลงเงินของเราก็จะอยู่แค่ local ตรงนั้นมันก็กระจายขยายตัวของ Impact ของเงินก็คงจะไปไม่ได้ แต่ท่านมอง publication แล้วก็ final product ท่านก็ต้องมองว่าท่านต้องทำอะไรท่านต้องมองว่างานนี้เป็นยุทธศาสตร์ชาติหรือเปล่างานนี้เราจะนำไปใช้ได้หรือเปล่าแล้วก็มาลิงก์กันนะครับต่อไปก็คือเราต้องมีลิงก์ก็ต้องมีให้ได้สกสวก็ต้องมีการประเมินความพร้อมใช้วันนี้เราอยากจะคุยและก็ปรึกษาหารือในการประเมินงาน
มีใครจะถามอีกไหมคะ ขออนุญาตนำเรียนในส่วนของการใช้ประโยชน์จากผลงานวิจัยค่ะทั้งในด้านของสังคมและก็เศรษฐกิจ
คือเราวันนี้เราจะสังเกตว่าถ้าเราเดินในงานเนี่ยนะครับว่างานวิจัยเราเนี่ยบางครั้งเราจะมองว่างานวิจัยเรา อยู่ บนหิ้ง ไม่มาอยู่ในห้างแต่ทั้งที่บางทีเราต้องปรับความเข้าใจกันนะครับท่านอธิการนะว่าจริงๆงานวิจัยเรานำไปใช้ประโยชน์เนี่ยมีหลากหลายครับอย่างเช่น เรื่องของทางภาคเหนือในเรื่องของฝุ่น PM 2.5 เราจะสังเกตว่างานวิจัยจากทั้งราชภัฏราชมงคลมหาวิทยาลัยทางภาคเหนือเนี่ยรวมตัวกันทำงานวิจัยออกมาตอนนี้เป็นนโยบายของจังหวัดละ เป็นนโยบายของจังหวัดเชียงใหม่เราจะต่อสู้และเราจะลดปัญหาจากฝุ่น PM 2.5 ได้อย่างไรสกสวก็ใช้เงินงบประมาณระดับในเรียกว่ามุ่งเป้านะครับว่าหนึ่งเราจะแก้ไขปัญหา PM 2.5 ปัญหาเรื่องน้ำแล้งน้ำท่วมก็มีการใช้งบประมาณลงไปตรงนี้ ในเชิงพาณิชย์เราจะสังเกตว่าเดี๋ยวได้เดินดูนะครับมีสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยที่ผมคำถามผมเคยถามว่า พวกท่านทานกันแล้วเนี่ยพวกท่านบริโภคแล้วรู้หรือเปล่าครับว่าผลงานเหล่านั้นมาจากผลงานของกองทุนววน ผ่านนักวิจัยเราไม่ว่าจะเป็นราชภัฏราชมงคลมหาวิทยาลัยต่างๆนานาทั่วประเทศจริงๆเรามีสินค้ามากมายนะครับที่เมื่อวานเห็นก็ยังมีเรื่องของโกโก้ตอนนี้ก็มีโกโก้ใช่ไหมครับอาจารย์ใช่ไหมครับของเปลือกกาแฟมีอะไรหลายๆอย่างครับที่นำไปใช้ได้นะครับนี่ก็ไม่ใช่แค่เชิงพาณิชย์นะครับลงไปถึงพื้นที่พอลงไปถึงพื้นที่ทำไงครับชุมชนในพื้นที่ต่างๆก็สามารถนำผลิตภัณฑ์ผลิตผลการเกษตรขายหรือแปรรูปแล้วก็ทำให้มีมูลค่าเพิ่มได้ครับ
มีใครจะไม่มีค่ะ
อาจารย์ครับ
ค่ะตอนนี้มีเรื่องของการนำ ผลงานวิจัยสู่ชุมชนนะคะเรามา
เดี๋ยวอธิการลองเสริมผมไหมในชุมชนท่านอธิการน่าจะยกตัวอย่างในพื้นที่ได้เยอะกว่าผมนะเชิญครับท่านอธิการครับ
ผมเรียนนะครับว่าจริงๆแล้ว เราอย่ามองงานวิจัยว่าเป็นงานใหญ่ บางทีงานวิจัยอาจจะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆนะครับอย่างของทางราชภัฏเราเองเนี่ยเราก็เริ่มต้นทำงานวิจัยกับท้องถิ่นชุมชน บางทีองค์ความรู้ทั้งหลายเนี่ยซึ่งมีอยู่ในท้องถิ่นชุมชน ซึ่งมาทำนับวันไปก็จะ จางหาย เลือนหายไปคนรุ่นหลังก็จะไม่ทราบนักวิจัยเราก็จะไปหยิบเอาตรงนี้มาสร้างองค์ความรู้พัฒนาเป็นงานวิจัย ซึ่งจะได้ช่วยทำให้คนรุ่นหลังรุ่นใหม่เนี่ยได้รู้ประโยชน์ได้รู้คุณค่าของสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในท้องถิ่นชุมชนในขณะเดียวกันที่เราทำงานวิจัยบางอย่างที่มีผลกระทบกับท้องถิ่นชุมชนเช่นที่ท่านรองผู้อำนวยการได้เรียนเกี่ยวกับเรื่อง PM 2.5 เรามีองค์ความรู้นี้เราก็เอาไปให้ความรู้กับท้องถิ่นชุมชนพัฒนาคนเมืองพัฒนาความเป็นอยู่ของเขาให้ดีขึ้นครับ
เรามองนะครับในเรื่องฝุ่น PM 2.5 มีทางด้านไฮเทคใช่ไหมมีใช้ทั้งดาวเทียมใช้เซ็นเซอร์แต่เวลาลงในพื้นที่ใครครับ ทางนี้ทางราชภัฏทั้งนั้นเลยครับลงพื้นที่กับชุมชนให้ความรู้ชุมชนว่าเขาควรจะทำอย่างไรไม่ควรเผาป่าไม่ควรจะทำการเกษตรยังไงเป็นการเกษตรที่ยั่งยืนและไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนี่จะสังเกตว่าการทำงานวิจัยไม่ได้มาจากภาคส่วนเดียวก็จากมาจากใครคนใดคนหนึ่งที่เราเห็นความสำเร็จของงานวิจัยในหลายๆส่วนในวันนี้ก็เพราะว่าเรามีนโยบายที่ชัดเจนครับมีงบประมาณที่ชัดเจนลงมาในพื้นที่มีผู้เล่นหรือบทบาทของแต่ละคนนั้นชัดเจนมากครับงานวิจัยชิ้นนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นชิ้นโบแดงนะของทางภาคเหนือนะครับผม
อีกนิดนึงค่ะอาจารย์ค่ะที่นี่ถือว่าเป็นภาคแรกที่เรามาจัดกิจกรรม IU Connect การขยายผลต่อจากนี้ค่ะที่จะสร้างผลกระทบในระดับประเทศเราดำเนินการหรือว่าวางแผนอย่างไรบ้างคะอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยที่มาในวันนี้นะครับไม่ใช่แค่มาเยี่ยมเยียนในฐานะพี่น้อง มาดูครับว่าจริงๆผลงานที่เรามีอยู่เนี่ยมีอะไรบ้างสิ่งหนึ่งที่ผมมีอยู่ในใจแล้วตอนนี้กองทุนเราเนี่ยเรามองที่เราอยู่คนเดียวได้ไหมครับในโลกนี้เราอยู่ไม่ได้เราต้องมีพันธมิตรเราใน Southeast Asia เนี่ยมีประเทศใหญ่ๆหลายประเทศผมเห็นแล้วนะครับว่าจริงๆตอนนี้เนี่ยกิจกรรมหนึ่งที่สกสวพยายามดำเนินการคือดึงพันธมิตรในอาเซียนมารวมตัวกันทำงานวิจัยที่แก้ pain point หรือแก้ปัญหาของเรารวมๆกันสิ่งหนึ่งวันนี้มาอยากทำ innovation list อยากทำ list ให้คนไทยเห็นว่าจริงๆประเทศเราไม่ได้มีอะไรน้อยหน้ากว่าใครเลยทำให้ตัวเองรู้อย่างเดียวพอไหมครับไม่พอครับนำให้ต่างชาตินานาชาติรู้เงินทุนร่วมทุนเงินทุนการลงทุนก็จะไหลมาจากต่างประเทศเข้ามาสู่ในประเทศเราเราจะช่วยคณาจารย์สามารถสร้างธุรกิจ spin off เป็นธุรกิจไม่จำเป็นผมไม่เห็นมีความจำเป็นต้องทำเป็นเศรษฐกิจขนาดใหญ่จาก local business มันก็จะกลายเป็น business ระดับไกลๆได้เมื่อกี้มีโอกาสได้ไปที่ราชมงคลนะครับอาจารย์ผมคิดว่าเดี๋ยวก็จะเห็นผลงานคล้ายๆกันอาจารย์บางท่านทำเซรามิก ตอนนี้เขาบอกว่าจากธุรกิจเขา10 บาทครับอาจารย์ที่ชาวบ้านทำตอนนี้ชามใบหนึ่งขายได้ 300-400 บาท เพิ่มขึ้นกี่เท่าตัวครับ30 เท่าตัว วันนี้เมื่อกี้เราบอกว่าเงินลงทุนบาทหนึ่งเราได้คืน3 เท่า 4 เท่า แต่วันนี้ 10 บาทกลายเป็น 300-400 ถ้าเราเติม top up หรือเติม RU อะไรกลไกเข้าไปอีก รับรองครับมันก็ขึ้นถึง1,000 บาท อาจารย์เขาก็จะมีศิลปิน มีศิลปะ แล้วก็มีเทคโนโลยีรวมตัวกัน ทางราชภัฏนี่จะเก่งทางด้านศิลปะเก่งทางด้านพวกนี้เยอะมาก พร้อมกับเทคโนโลยี ผมไปราชภัฏบางที่ครับอาจารย์ทำอาหารเยอะใช่ไหมผมจะเห็นมีอาหารสำเร็จรูปอาหารแห้งเยอะ ไปแล้วก็รู้สึกชื่นชมว่าจริง ๆ แล้ว มันก็อยู่ใน shelf เราเนอะแต่เราไม่รู้หลาย ๆ แบรนด์นะครับที่ขายอยู่ในท้องตลาด เรากลับไม่รู้ว่ามันเป็นผลงานของพวกอาจารย์ใช่ไหมอาจารย์ครับเดี๋ยววันนี้ก็ฝากเดี๋ยวชมกันนะครับ ว่าจริง ๆ เรามีอะไรอยู่ข้างในบ้าง ครับผมครับครับครับ
วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053-240-829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการ